โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกม จี ที เอ San Andreas แต่เป็นรถ Evo รถสปอร์ตนะครับผม ก็มีสองแอปนะครับผม สองไฟล์นะครับ อ่ะ ไปที่เหมือนเดิมไอ้นี่ครับ ไปที่ จี ที เอ จี ที เอ San แปดร้อย เอ็ม บี นะครับผม ติดตั้งนะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าตัวเกมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแตกไฟล์เป็นที่มีรถสปอร์ตก่อนนะครับผม มีหลายสีนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าไม่เชื่อ รอแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เหมือนเดิมเลย ก็เราทำคลิป จี ที เอ Vice City ไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิป จี ที เอ พัด จี ที เอ San Andreas เป็นภารกิจ จี ที เอ ที่สี่ไม่ได้ทำเลย ครับแล้วแต่ไม่เห็นวิดีโอเข้าไปได้เลย รอแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวนะครับผม อ่ะ นี่ครับ อันนี้เราสองคนมากอดกันทำมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ ก็ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าตัวเกม เอานี่ฝัง ฝังนี้เฉยเลย อื้อหือ แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าตัวเกม เพราะว่าไม่นั้นอาจจะเล่นเกมไม่ได้นะครับผม อ่ะ ไปที่ แซด อาร์ Cuber เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ย้อนกลับเหมือนเดิม ไปที่ตรงนี้ครับ คำตลอดสตาร์เกม ไปที่ Android Data แล้วก็กดวางสีเขียวนะครับ ทำการดาวน์โหลดนะครับผม รอให้มันโหลดก่อนนะครับผม ก็มันเสียงมันเงียบไปแล้วนะครับผม ก็มาทำคลิปทุกวันนะครับผม ถ้ามันเสียงดังกูไม่ได้ทำคลิปแน่นะครับผม ตายแน่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันเสียงดังไปหน่อยนะครับผม แค่เบาเสียงนิดหน่อย ขอให้หลับสลบไปครับผม มา ปล่อยให้มันโหลดก่อนนะครับ รอแป๊บเดียวนะครับผม แป๊บเดียวนะครับ อ่ะ ก็โหลดเสร็จแล้วแล้วก็ ก็เข้าไปในตัวเกมได้นะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นช่องของมันนะครับ โอ้ มีโจ๊กเกอร์ด้วย ไอ้ what the fuck อือหือ เมื่อกี้มันจะเสียงดังไปหน่อย ก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะ กดไปที่ โอ บี บี นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนชุดสูทนะครับผม ถ้ามันมันเสียงดังเมื่อไหร่แล้วก็มันไม่ได้ทำคลิปแน่นะครับผม ท่านเสียงนู่นเสียงนี่นะครับผม ตายกันหมดเลย ลองดูนะครับ อือหือ ลองดูนะครับมันจะเป็นพวกรถสปอร์ตนะครับ อ่าก็จะเป็น ซี เจ อยู่ข้างนอกเดี๋ยวเราไปสนามบินนะครับ เราไม่ได้มาเป็นไอ้รถแต่งนะครับผมมาเป็นรถสปอร์ตนะครับผมอ่ะ ไปที่ตรงนี้นะครับกดตรงไปไหนครับผมอ่ากดเข้าไป แล้วก็กดตรงแผนที่นะครับ อ่านี่ไง มาเปลี่ยนชุดสูทก่อนนะครับ ชุดสูทมันจะอยู่ข้างบนนะครับมา เอาทรงผมก่อน เอาทรงผมเขียวนะครับผมสีเขียวอ่ะ แล้วก็อันนี้ เอาใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อเขียว แล้วก็กางเกง กางเกงแล้วก็ แว่นนะครับ แล้วก็ไส้ เอาไส้อะไรก็ได้ครับเอาไส้นี้ ก็จะได้เป็นอ่ะแล้วก็เอาพวก รองเท้านะครับรองเท้าเขียวนะครับผม อ่ะนี่ไงโอ้เหมือนอยู่โอเค มาดูของรถสปอร์ตนะครับ อ่ะ กดไปที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ ไอเมนูนะครับผมมา อันนี้มันจะมากไปนะครับผมอ่ะมาดูตรงนี้ อ่าคันแรกนะครับผม อ่านี่ไง อ่านี่ครับ นี่เราขอส่งกล้องถ่ายรูปครับผมกล้องถ่ายรูป นี่ครับ นี่ก็จะเป็นพวกรถอนิเมะนะครับผมไหนดูดิ เอาไว้ นี่นะ โอ้สวยมากนะครับผม เป็นรถสปอร์ต ก็เวลาใช้ได้นะครับผม นี่นะ โอ้มันจะฟัดมา ขับดูเราต้องกระโดดก่อนไม่นั้นเข้ามาในประตูมันจะไม่ได้จริงๆนะครับผมมา เข้าไปในประตู อ่ะ นี่นะ เข้าในประตูแล้วแล้วก็ ล้อนกลับไปเดี๋ยว อ่ะ เอาเชือกกดผิดกดผิดกดผิดเรากดยิงปืน เอาเชือกเชือกลบก่อนลบก่อน เมื่อกี้เมื่อไรเสียงก็มันดังไปนะครับมา มา มาลองดูนะครับนี่ก็จะเป็นรถสปอร์ตนะครับ มา นี่นะไปขับดู นี่ โคตรเท่นะครับผม เวลาขับก็ สายเท่ๆนะครับผม มาแล้วก็ย้อนกลับ นี่ อือหือสงสัยมันยางของเราอ่ะมันจะไม่แบนนะครับผม เดี๋ยวเราจะแข่งเป็นรถสปอร์ตนะครับผมไม่ได้มาแข่งนะครับ อ่ะ ก็มีคนผู้ติดตามสามคนก็มีคนดูชอบวิดีโอของผมก็หลายทีนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปไปหลายวันนะครับ มาขั้นต่อไปนะครับ อันนี้ เอาเป็น นี่ดีกว่าสีนี้ นี่ครับนี่ก็จะเป็นรถสปอร์ตนะครับ เอาเว้ย ซี เจ กดผิดนี้เนี่ยไม่น่ากดผิดนะครับ อ่ะ นี่นะ พวกรถสปอร์ตนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับผม ขับดู อ่านี่ก็จะเช้าแล้ว เดี๋ยวขอ ขอเราตรงนี้ก่อนนะครับผมมา นี่นะรถสปอร์ตเท่ๆนะครับผม เป็นรถ R นะครับผม มา มาเสียงดูดิ นี่ ไปครับดูอือหือไปเลยเดี๋ยวค่อยเอาสีแดงเอาไปสีดำไปก่อนก็แล้วกัน นี่ นี่ครับนี่ ก็ใช้ได้อยู่ นี่นะ นี่ครับเอ้าอะไรส่งมาเนี่ยอือหือ โจ ที เอ็กซ์ แซด ใช่ไหมเนี่ยอือหือส่งมาเร็วจังนี่หกโมงเย็นใช่หรือเปล่า เฮ้ยเอ้าพี่พี่แซมส่งมาอือหือใช่เวลาส่งไหมเนี่ยแค่กำลังอัดคลิปอยู่ ไอโจ จี เอ็กซ์ แซด พี่แซมก็ส่งมาอะไรวะเนี่ยกำลังอัดคลิปอยู่ อือหือ ส่งมาทำอะไรเนี่ย มา คันต่อไปนะครับ อือหือ อ่านี่อันอันนี้ไม่ใช่ครับผมอ่ากดผิดกดผิด อ่าเนี่ยไปกดที่ Unity นะครับ นี่นาย นี่นายรถสปอร์ต นี่ นี่นาย แล้วก็เอาสีแดงนะครับ อ่านี่ไง แม่ใช้ได้อยู่ มีหลายคันนะครับมันจะมี สี่คันนะครับมีหลายสีตกแต่งสีนะครับมา ขับดูนะครับนี่ก็คือรถสปอร์ตนะครับผม นี่นายมา อ่าเดี๋ยวกลับถ้าใครอยากโหลดจะทิ้งลิงก์นั้นลิงก์ด้านล่างให้ให้ทุกคนดาวน์โหลดได้นะครับผม แล้วก็มันจะไม่มี password นะครับผมนี่เลยนี่ใช้ได้อยู่ไป ไปกันเลยครับผม นี่ เหมือนรถสปอร์ตนะครับผม มา อือหือรถสปอร์ตโคตรเท่นะครับผม มา ลองดูนะครับนี่ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยทำคลิปตอนเป็นเด็กแว้นดีกว่าครับผมเพราะว่า มันจะไม่มีเด็กแว้นมันมีเด็กแว้นคนเดียวนะครับ มา เราเป็นนักซิ่งที่เก่งกว่าอ่ะเป็นคันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น รถ อันนี้ครับมา อ่ะไม่ใช่ครับนี่ เอาสีแดงนะครับผมนี่ในเหมือนเดิมอยู่ นี่ โอ้ยกดผิดอีกแล้วนะ ซี เจ อือหือ นี่นะ อืมใช้ได้อยู่ขับดิว ขับให้สไตล์เท่ๆนะครับผม มา อันนี้ก็เหมือนกันนี่เหมือนคนละแบบนะครับผม เป็นรถ อี โว นะครับผม นี่แน่ถ้าใครอยากโหลดเป็นรถสปอร์ตก็ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ มา นี่นะ ก็เหมือนก็ใช้ได้อยู่นะครับ มา ขับดูนะครับผม นี่ ขับรถสปอร์ตก็โคตรเท่นะครับผม อ่านี่ อ่าจอดก่อน นี่จะจบคลิปแล้ว ก็เดี๋ยวใกล้ๆดิ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับของเกม จี ที เอ San Andreas เป็นรถสปอร์ตนะครับผม เป็นรถ Evo นะครับผม ถ้าใครอยากโหลดก็ที่ลิงก์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจให้ทำคลิปนะครับผม ขอสำหรับคลิปนี้ค่อยมาเจอกันใหม่ จะได้มี จี ที เอ อะไรมั่งต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ